สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จสรรเสริญพิมพ์ใหญ่นะครับสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับจะ แต่จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ผมก็คือองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กที่ ค่อนข้างไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ผมนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่องค์สมบูรณ์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับไม่ชำรุดนะครับ ผมสำหรับองค์นี้นะฮะก็จะมีเนื้อกระเทาะออกไปบ้างนะครับ ตรงใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับผมโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ก็จะมีกระเทาะที่ฐานพระนิดหน่อยนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคล เอ่อพระผงนะครับ ตระกูลผงนะฮะของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีคำว่าลาภยศนะครับ ตัวหนังสือก็สวยคมเลยนะครับ ด้านบนก็สรรเสริญนะครับ นี่นะครับ เป็นที่มาของชื่อรุ่นพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับสรรเสริญนั่นเองนะครับ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่าเจริญสุขนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นองค์พระสมเด็จนะครับ แล้วก็มีเชือกไหมเบญจรงค์นะครับ เป็นซุ้มครอบแก้วไปอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ พระครูสุนทรธรรมกิจนะครับ ผม นี่นะครับ ลายเส้นก็คมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเดิมๆเลยนะสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีบินนะครับสำหรับขอบนะครับ ไม่มีกระเทาะนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ อ่ะเรามาชมดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ลายเส้นจมลงไปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันเถาะนะครับ นี่นะเป็นลายเส้นจมลงไปนะครับ คมๆแบบนี้เลย จมไปแบบลึกๆเลยนะครับ นี่นะฮะมีคำว่าวัดแก้วเจริญนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ผม เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ นี่นะครับ ขอบปิ้นนะฮะ นี่เดิมๆนะครับ ขอบปิ้นยังตั้งอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ โอ้ยเนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ มวลสารก็จะออกเขียวๆนะฮะ ไม่รู้ว่าหลวงปู่ใส่หยกลงไปหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เขียวๆนะฮะ มวลสารนะครับ นี่ ขอบนะครับ องค์พระก็จะ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่บางไม่หนาเกินไปนะครับ นี่นะครับ ขนาดองค์พระนะฮะ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับผม นี่นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะฮะ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สมบูรณ์นะฮะ นี่นะครับ ส่วนพิมพ์เล็กนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีคอมเมนต์มา บอกผมนะครับว่า อ่าพระแท้นะครับ แต่ องค์พระที่เอามาลงคลิปนั้นไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นองค์ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ นะฮะ เป็นเนื้อหามวลสารนะครับ นี่จัดจ้านมากๆเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับตระกูลพระผงนะครับ ของหลวงปู่หยอดมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ